ครับเพื่อนๆนี่คือเงาะลิ้นจี่นะครับ อันนี้ก็อร่อยนะครับ เห็นผลอย่างนี้เนี่ยคล้ายๆลิ้นจี่นี่นะครับ แต่เนื้อด้านในเป็นเงาะเพื่อนๆแบบเงาะเลยนะครับ แต่ก็มีกลิ่นหอมแบบลิ้นจี่อีกแหละนะครับเนาะเลยสมชื่อเขานะครับ เงาะลิ้นจี่ ลูกโตกว่าลิ้นจี่เยอะนะครับ เปลือกหนากว่านะครับ นี่ครับ แต่ด้านในว้าวมากเลยครับ เป็นแบบเงาะเลย นี่เพื่อนดูนี่ แกะให้ดูเลยครับ นี่ครับ เงาะลิ้นจี่ครับ เหมือนเงาะเลยครับ แต่หวานหอมกว่าเงาะครับ
ลองกินเม็ดนี่กัดพร้อมเม็ดนี่
ไม่เสียดาย
เสียดาย เสียดายเม็ดเหรอ
นี่ครับ จะมีเปลือก